มันเดินไม่เห็น
ไม่ได้มองลากนั่นไงเพิ่งเห็นตอนกูสเปิร์มตัดนิซอนไปแล้วแล้วจังหวะนี้ไม่เห็นเหมือนกันทันเดอร์ยังได้กูสเปิร์มมาแล้วได้เป็นบูลด็อกครับแล้วทันเดอร์ได้ double kill ใส่ไฮสกิมา แล้วเขาจะเดินเข้ามาแล้วครับทันเดอร์ เดินมาแล้วอูแล้วอยู่ตรงสโนว์แมนมีมีไปตัดฮัสกี้มาได้ก่อน แล้วจังหวะนี้ทันเดอร์เป็น triple kill ใส่เดอร์เวโอเลตและเป็น quadra kill ของทันเดอร์ครับ
ตัวอย่างเบลเซอร์เข้ามายัดตรงนี้หนึ่งเก็บไปสองเก็บไปสามเลยตรงนี้เฮ้ย แต่เขาเทไปได้เหมือนกันเลย2-2เฉยแล้วตัวเหมือนกันด้วย
แต่เลือดครับ
เอ้ารับโตตี้รับโตตี้เราเอ้ย วันออนเขาคิดเนี่ยลมเปลี่ยนทิศนะทุกคนผมบอกเลยได้ยินเสียงลมแถวนี้บอกเขาไปไหนเก็บไป
อ้าวแล้วเก็บวิ่งไปเลยฮะ
ตายครับข้างหลังไม่มานะ จะด่าก่อนดักซ้ายครับตรงนี้จะเป็นทางด้านของตกจะตัดไปก่อนหนึ่ง เห็นตำแหน่งมายังไง
กี้ได้หนึ่งแล้วโทซากิได้สองเปิดเบสสตอมอย่างนี้น่าจะได้เล่นหรือเปล่าได้สามเหลือคนนึงเป็นหนึ่งครับวันนี้ได้สี่
เราเรียบร้อยยิมมี่เก็บไปก่อนหนึ่งตัวแต่เลือดตัวเองเหลือน้อยแล้วฮะ ก็เลยต้องเลือกที่จะอุ้ย อ้าวเฮ้ย
แต่ไม่มีใคร
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยังไง อุ้ย จิมมี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อยนี้ครับลาเซียครับประกาศเจอสองแต่สเปกดมาไม่ไหวตัวนี้มอร์ตี้ตัดไปแล้วเป็นลาโซตี้ triple kill ลาโซตี้เปิดเบสสตอมแล้วตรงนี้แกเดินมาแล้วเรียบร้อยตัดไปแล้วเก็บสี่ได้แล้วเรียบร้อย
ครับอองนะอาการนี้
เฮ้ย
โอ้ได้มาแต่ว่าชนเปอร์มาได้ดำต่อไปครึ่งลูกและโผล่ขึ้น และเรียบร้อยชูเทปมา
เบลครับ
เจอมาโอ้โหเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง
ไหม ไม่เห็น แต่ได้ยินเสียงสลิงและซอมบี้ไวกว่าเป็น3คิวเก็บ
สองออฟนะและตัวเดอะฟอสของแชมเบอร์
ไปครับยิงเก็บเอ็ดดี้ไปก่อนและส่องไปเก็บย้ำไปอีก
แล้ว3-5 3ทำเอสไม่ได้คนเราสอนมาเต้าจีวิจังหวะนี้ว่าไงบอสยุน
จังหวะนี้เห็นแล้วเจ็บไปหนึ่ง
อุ้ยจะไปสองครับบอส
โอ้เป็นเจ้าจิวเวลรี่เก็บบอสไฮยุนไป
แต่ของเต้าจิวเวลรี่มาแล้วกลายเป็น2-5แต่5คนเขาเลื่อนเลยค่อนข้างที่จะ low พอสมควร แล้ว ยังไงจังหวะนี้แท็บมาบอสยุนไปได้ซัมทำเอสมาพาเชอร์เอ็กไปได้คอร์สอนมาซัมไทม์ไปได้ด้านของ PDK และกลายเป็น1-1คน โอ้โห และกลายเป็นพาเชอร์เอ็ก quadra kill ครับ
ไป แล้วเปิดทางด้านของเอาตีอันนี้ครับอย่างนี้ แล้วลงแบบนี้ก็เคลียร์ไม่ได้แล้ว12-0ในหนึ่ง ในสอง
โอ้โห12-0
นี่ ได้อยู่นะ นี่
นี่ไงได้สองยังไงได้สองเฮ้ยเอ็ดเลยไม่ได้
And the bracket with two man. Anyone there? Yusuke, he can finish him right here.
And ride him.
He's coming to right up. His bag. And now does he know where Zato is? Zato gets the now.
As well.
He does as well. And this is gonna be bomb. How are the guy gonna get into half? And now Zato. Oh, what the?
What the?